อ่ะมาครับมาชมไอ้รถพอเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ต่อครับ คุณไพโรจน์จัดหนักครับวันนี้ครับ ให้สังเกตที่ล้อรถที่แท็กรถครับ ถ้าไม่มีน้ำก็เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยติดแน่นอนครับ แต่นี่มีน้ำหล่อหล่อเลี้ยงแท็ก ก็ไม่มีปัญหาครับ อาจจะเกี่ยวช้าหน่อย พี่น้องไม่ต้องตกใจครับเกี่ยวเสร็จแน่นอน ครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำด้วยนะครับผม โดยเฉพาะกดแชร์กับกดติดตามครับ สังเกตเนี่ยครับจมแท็กแล้วครับเห็นไหม แต่ไม่มีปัญหาครับ โยกสักครั้งสองครั้งก็ไปได้ครับ ถึงรถเก่าแต่ก็เก่านะครับพอเจริญพัฒนาของเสียหลอบ้านเขืองครับ เก่าแต่ก็เก่านะ คนขับมีฝีมือนะครับบ่าวตาโล่เนี่ย กับพี่ชายบ่าวน็อต ครับพี่น้องครับทางอำเภอเชียงขวัญนี่ ดินน้ำอุดมสมบูรณ์จริงๆครับ ฝั่งทางขวานี่ก็คลองน้ำครับหน้าแล้งก็ไม่ต้องกลัวว่าขาดน้ำครับ เดี๋ยวเขาก็สูบน้ำจากแม่น้ำชีเข้ามาครับ แล้วเขาก็ปล่อยออกมาครับตามคลองน้ำเราก็สูบเอา ทำนาปัง น้ำมีตลอดนะครับ หน้าแล้งหน้าฝน ทางตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดดินน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับพี่น้องครับ ครับก็อย่างว่าแหละครับ ดินน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ มันจะต่างกันกับทางบ้านเกิดเมืองนอนผมครับอยู่ทางอำเภอเมืองสวงครับ จังหวัดร้อยเอ็ดตำบลหนองหินครับ พัดพรากจากเมืองไปก็นู่นนะครับไปหากินอยู่ในกรุงเทพนู่นนะครับ ก็ย้อนว่าครอบครัวจนครับถึงได้ไป ในเมืองในกรุงเมืองไทยครับ ไปหางานทำครับ ให้พี่น้องสังเกตแท็กดีๆนะครับ ถ้าไม่มีน้ำหล่อลื่นน่ะอาจจะติดแล้วครับ เพราะว่า มันมีน้ำครับมันมีน้ำหล่อลื่นแท็ก ก็เลยไม่ติดครับขับสบายสบายครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปก่อนเด้อครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอิสานบ้านแมดด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ